ขายดีแล้วมันบกแล้วมันใกล้จะหมดแล้วนะครับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ เจอรถพุ่มพวง มีอิหยังแหน่น้อมื้อนี้
ไม่ใช่ย่างครับ
โอ้บักม่วงคืองามแท้ บักม่วงอิหยังน้อจ้ะ
ม่วงสุก หัวแก้วขมิ้นครับ
โอ้ เอาจักถุงแหน่เปียง เอาจักถุงแหน่จ้ะ
เดี๋ยวเลือกที่สวยให้ครับ
อืม
สวยงามจ้ะแล้วหวานเลยเด้
อืม
หวานเจี๊ยบ
แก้วขมิ้น
ครับผมแก้วขมิ้น
เอาข้าวโพดนะจ๊ะ เอาข้าวโพด เลือกสองอันจ้ะ เอาสองอัน
เอาพอดีพอดีนะครับ
จ้ะ บ่พอดีเอาแบบว่า ไอ้เม็ดงามๆเนี่ยจ้ะ โอ้ มี
เอาสวยๆเลยนะครับเนี่ย
บักม่วง บักเขือข้าวโพดต้ม
นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ
โอ้ ข้าวโพดต้ม ข้าวเหนียวต้ม มีมัน ขนมจีน โอ้ มีทุกแนว ถั่วต้มจ้ะ โอ้
อันนี้ของใกล้หมดแล้วทุกมือของหลาย
เออ ทุกมื้อของหลายมาจ้ะเนี่ย
ต้องถ่ายวันอาทิตย์มันถึงจะใจครับ
โอ้ย บ่เป็นหยังนี่ ให้เห็น อาชีพที่บ่ควรมองข้ามทุกเทื่อนี่สิแบบเต็มสองนี่จนเซเลยเนาะ จอดรถก็สิบ่อยู่ แม่นบ่จ้ะ
ครับผม
เอ้า มื้อนี้คือขายมาฮอดนี่คือหมดไวแท้
มันเป็นจอดหน้าโรงงานเมืองปลูกครับ
คือเหลือแค่นี้ โรงงานใดก่อจ้ะ
เป็นโรงงานยัง
ทางนี้บ่จ้ะ
ครับทางปลวกแดงครับ
ทาง เหรอโอ้
ปลวกแดง
เนี่ยเห็นบ่น้อยเนาะ เหลือนิดเดียว เดี๋ยวก็หมดแล้วเดะนี่
เดี๋ยวนิดเดียวใกล้หมดแล้ว ครับผมใกล้หมดแล้ว
แล้วบัดนี้ไปทางใดต่อจ้ะเนี่ย
มาบคาครับสี่แยกนิคมไปมาบคา
เหรอ
ตามหมู่บ้าน
ตามหมู่บ้าน
ครับผมหมู่บ้านจัดสรร
เนาะ มื้อหนึ่งอะ ขออนุญาตถามแหน่เอา
ครับ
ขายหมดแล้วทั้งหมดนี่เท่าใด เอา
มันยอดแต่ละวันไม่เหมือนกันครับ
เออ อะ ประมาณ
ประมาณ7,000
พู้นน่ะ
6,000 7,000 7,000 กว่าบาท
บ่ แล้วกำไรเด้จ้ะเนี่ย เอาเว้า
ก็อยู่
ประมาณ
ประมาณสัก2,000 2,000 กว่าบาท
ต่อมื้อแม่นบ่จ้ะ
ครับผมประมาณนี้แหละ
แล้วก็บ่ได้เฮ็ดหมดมื้อเนาะ
ครับผมทำครึ่งวันก็หมดแล้ว
นั่นแหล้ว
ขายครึ่งวัน
โอ
ถึง้เที่ยงยังไม่ถึงเที่ยงบางวันก็ไม่ถึงเที่ยง
แม่นบ่จ้ะ
บางวันก็ถึงเที่ยง
เหรอ แล้วก็ชิลๆเนาะ เป็นอาชีพอิสระเนาะบ่มีคนมาด่ามาว่าเราเนาะ
ครับผม ใช่อิสระ ครับผมเป็นนาย
มีความสุขพร้อม
ตัวเอง
เนาะ
วันไหนอยากหยุดก็ไม่ได้หยุด
ป๊าดสุดๆอะ อยู่บ้านใดเกาะบ้านเราน่ะ
อยู่ร้อยเอ็ดครับ
อยู่ร้อยเอ็ดอะ
แม่นครับ
โอ้ย บัดทีนี้นี่ คิดว่าสิกลับไปอยู่บ้านเราบ่ มาเฮ็ดจั่งซี้
กะ
กลับไปอยู่บ่
ครับผมใส่หนีใส่สินเนาะกะคือว่าแหละเนาะครับ
หรือว่าเด้อ ก็มาหางานหาเงินคือกันบ่
ครับผม
โอ้ย นี่แหล้ว
ตั้งเป้าอีกสักปีหนึ่ง ปีกว่าๆน่าจะกลับแล้วครับ
เด้อ
ครับผม
แล้วมาเฮ็ดโดนไปนี่ อาชีพ ไอ้รถพุ่มพวงเรานี่มาเฮ็ดโดนไป
ได้15-16 ปีแล้วครับ
15-16 ปีแล้วตั้งแต่มาเฮ็ดนี่
ครับ
โอ้ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆแม่นบ่เฮ็
มาเรื่อยๆครับ
ดนี่มาเรื่อยๆชิลๆสบายๆเลย
สบายสบายเลยครับ
ป๊าดคือสุดยอดเนาะอีหลีเดะเออนี่ก็อย่างทุกอย่างนี่เราก็
เน้นทำเอง
บ่แม่นว่ามีสาขาเดียวแม่นบ่มีหลายสาขาแม่นบ่นี่
ครับผมมีห
มีหลายสาขา
ลายชุด
มีหลายชุดอ๋อ
ญาติญาติกันพวกหนึงก็วิ่งอยู่กรุงเทพ พวกผมแยกมาอยู่ระยองกับชลบุรี
อ๋อ อ๋อ แล้วก็
อยู่กรุงเทพเยอะ
อ๋อก็เฮ็ดแบบนี้
<laughs> กรุงเทพหลายครับหลายเป็นหลายเลย
แต่ว่ากรุง หลายเป็นหลายก็จั่งใดก็ได้ขายเดะพี่ว่าแม่นบ่
ครับ ครับ
อืม
ถ้าอยู่นี่ก็แล่นเท่าใดร้อยกว่าคันหมดเลยครับเป็นร้อยคัน
ในเนี่ยระยองชลบุรีบ่
ในระยองนี่ครับประมาณ
อ๋อเฉพาะในระยองนี่บ่จ๊ะ
ครับอยู่ในตัวจังหวัดระยองที่วิ่งอยู่นำกันประมาณสักร้อยนี่นะครับ
อ๋อเป็นร้อยเลยแต่ว่าก็
ครับเป็นร้อยคัน
ทุกคนก็แบบว่าขายจั่งซี้ก็ได้ขายหมดทุกคนน่ะมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งอะ
ขายหมดทุกคนครับหมดก็เข้าบ้านไม่เกินเที่ยงบ่เกินเที่ยงจักคนครับ
อื
โอเค
ก็แบบว่าเราก็บ่ได้รีบเร่งว่าโอ๊ยฉันฟ้าวสิไปขายนู่นนั่นเราก็แบบชิลๆสบายๆเราแบบนี้เลยเนาะ
ครับผมเฮ็ด แบบสบายไม่ต้องรีบหรอกครับ
อืมจั่งใดก็หมดคือเก่า
ครับผม
เนี่ยเห็นบ่แม่นอยู่เพราะว่า
ใกล้หมดแล้ววันนี้
เขาเอิ้นว่าหยังเกาะอั่นบริการถึงที่
ครับผม
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออ โอ้ดีดีดี ก็โอเคอยู่เดะเนาะแต่ว่าก็ต้องแบบต้องระวังความปลอดภัยแหน่จักหน่อยเนาะแต่ว่าเรื่องขับเรื่องหยังจั่งซี้เนาะ
ครับ
โอ้ดีดีหลาย ขนมจีนน้ำยาจั่งซี้
มัน
ถุงละ20 บาทเดะนี่แม่นบ่ 20 บาท
ชุดละ 20 บาท
อืม20 บาทใส่ถุง ขายง่ายขนาด ขายแล้วก็โอ้ ส่งถึงที่จ้ะ Delivery ถึงที่ถึงบ้านแม่นบ่ โอ้สุดยอดเนาะ อีกปีหนึ่งสิกลับแล้วว่าติสิมาอีกบ่ล่ะกลับเนี่ย
ครับผม <laughs> ลูกเรียนจบก็สิว่าสิเซาแล้วครับ
อ๋อลูกเรียนจบ
<laughs>
ลูกเรียนจบสิเซาแล้ว
ครับว่า
โอ้ยเนาะ
ลูกเข้ามหาลัยนะครับ
เราก็มีเป้าหมายเนาะ
ครับผม
เข้ามหาลัยแล้วบ่
ครับเข้าแล้ว
แล้วอีกปีหนึ่งก็จบบ่คะ
แม่นครับอีกปีนึง
อ๋อ อันนี้สามอย่างสามอย่าง
50 บาท
50 บาทเนาะ ลูกเขาเห็นบ่ก็ส่งลูกเรียนคือกันล่ะจ้ะมาอั่นทำงานหาเงินก็ส่งทางบ้าน ก็ทำมาหากินเนาะส่งลูกเต้าเรียนคือกันล่ะเนาะผู้ใดก็เราก็พลัดถิ่นมาก็หาอยู่หากินล่ะเนาะ
ครับ ครับผม
เขาเอิ้นว่าเป็นอาชีพที่แบบเราเลือกได้แล้วเป็นอิสระแล้วแบบว่า เขาเอิ้นว่าหยังก่อ อันสิออกบ้านยามใดก็ได้ กลับยามใดก็ได้หมดก็หมดบ่หมดก็บ่ได้ซีเรียสอิหยังแต่ว่าสรุปแล้วขายหมดทุกมื้อ
ครับ แม่น ครับผมอิสระ ขายหมดทุกวัน ขายหมดทุกมื้อครับส่วนมากจะบ่เกินเที่ยงหรือเที่ยงเที่ยงนิดๆก็หมดแล้วครับ
นั่นเห็นบ่
ก็โอเคแล้วครับ
แม่นแถวยิ่งแถวนี้เนาะแถวนี้แบบว่าขายโรงงานขายหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็มีแต่ บ้านเราเนาะทางโรงงานก็ได้แม่นบ่
ครับมีแต่บ้าน มีแต่บ้านเราครับคนอีสานมาเฮ็ด
หลายเนาะ
ครับผม
อืม มันก็เลยก็ คนอีสานบ้านเราเพิ่นก็อยู่ดีแบบว่ากินง่าย กินอิหยังง่ายง่ายจั่งซี้อะเนาะ <laughs> มันก็ขายได้นี่เห็นบ่ก็ง่ายง่ายเนาะ เห็นบ่อาชีพรถพุ่มพวงอะอย่ามองข้ามเด้อ ผู้ใดสนใจสิมาเฮ็ดก็ลองเบิ่งเด้อแต่ว่าก็ต้องแบบใช้เขาเอิ้นหยังเกาะ เขาเรียกหยังประสบการณ์แหน่จักหน่อยในการขับมอเตอร์ไซค์นี่ ขับรถนี่
ต้องคนแข็งแรงแน่หน่อย
เออต้องแข็งแรงเนาะคันบ่แข็งแรงนี่บ่ได้เดะ
คนแข็งแรง ครับอาจ
เพราะว่า
จะล่ม
ยั้งบ่อยู่จ้ะ
ครับอย่างนี้
เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุได้ ต้องระวังแหน่ตรงนี้เนาะ เอาแล้วสรุปนี่สิ้นเดือนนี้เซาแล้วเพราะว่าสงกรานต์เดี๋ยวก็หยุดแล้วแม่นบ่จ้ะสิกลับบ้านแม่นบ่
ครับผมวันที่ 7ที่8ก็หยุดสงกรานต์ก่อนครับ
เดือนหน้านี่บ่จ้ะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็หลังสงกรานต์
แล้วสิมามื้อใดล่ะบัดนี้สิ
หลังสงกรานต์มาใหม่ประมาณวันที่20ครับ
พู้นติ อ๋อหยุดคือแบบว่าบริษัทเลยเนาะบริษัทเขาเฮ็ดงานเขาก็หยุดแบบนี้คือกันเดะ
ครับ ครับหยุดปีละเที่ย
เออเขา เออหยุดปีละเทื่อคือโรงงานเลยเดะเนี่ย เออ ก็ดีอะนะ
ครับขึ้นหาลูกหาเต้ากันครับไปยามเยี่ยมยามบ้าน
เออหาลูกหาเต้าหัวครอบครัวเนาะ
ครับ ครับ
ก็เว้าง่ายง่ายคือจั่งเรามาหางานหาเงินนั่นล่ะเนาะสร้างงานสร้างเงินแต่ว่าเราเลือกที่สิเฮ็ดอาชีพแบบนี้อะเนาะ
ครับ ครับมันเป็นงาน็อิสระ
ก ดีเดะล่ะพี่ว่าดี
ไม่มีใครเป็นนายตัวเอง
เป็นนายเจ้าของ
ขยันเยอะได้เยอะ
แม่น
ขยันน้อยได้น้อย
บางเทื่อถ้าสมมุติว่าเที่ยงหมดอะเราไปแล้วเราเอาออกมารอบใหม่อีกก็ยังได้เดะพูดถึงอะสองรอบก็ยังได้แม่นบ่จ๊ะ
ครับ ส่วนมาก ช่วงบ่ายแล้วพวกผมจะไปลงตลาดนัดต่างหากครับ ทำขนมจีน
อ๋อตอนแลงมีตลาดนัดเนาะจ้ะ
นะครับเฮ็ดขนมจีนครับ กับพวกเฮ็ดพวกขนมไปลงตลาดนัดต่างหากครับกับพวกมีกะทิ
อ๋อ
ประมาณนี้
อ๋อต่างหากอีก
ครับ
ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกเนาะ เขาเอิ้นว่าคนขยันน่ะอยู่ไสก็บ่อดตายเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ครับผมขอบคุณมากครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> ให้ขายดีรวยเฮงๆขับรถก็ปลอดภัยเด้อจ้ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
จ้า จ้า